ครับ ผมโค้ชโตนะครับ วันนี้ ผมอยากจะถามถึง ผู้ที่ เคยสงสัย เรื่องอะไรต่างๆ เรื่องชายแดนเขมรไทย หรือประเทศไทยเขมร คนที่พูดกันนาๆว่า ใส่ร้ายคนเหล่านั้นน่ะ นะใส่ร้ายคุณทักษิณใส่ร้ายคุณ ยิ่งลักษณ์ ผลสุดท้ายก็ใส่ร้ายคุณอุ๊งอิ๊ง ผมขอโทษนะครับ ผมเป็นทหาร ผมพูดสายกลาง เล่าให้ฟัง ตอนนี้ ไม่ว่า ท่านสนธิ ที่ผมไม่เคย เข้าใจเรื่องที่แกพูด อาจารย์ไพศาล นะ ที่ผมเคยนับถือ ไม่ว่าพี่กฤษ ผลเดช พี่กฤษที่อยู่พิษณุโลก ก็พูดกันหลายๆคนยูทูบเบอร์ไม่ว่าน้องๆนุๆเนี่ยก็พูดกัน ตอนนี้ผมฟังท่านสนธิแล้ว ท่านสนธิเพิ่งมารู้เรื่องนี้แต่ผมรู้มานานแล้ว เรื่อง ไอ้สัญญาอะไรต่างๆเนี่ย ที่เซ็นกันไว้ไม่ใช่คุณทักษิณผมบอกแล้วไม่มีใครฟังผมไม่มีใครเชื่อผมเลย ผมพูดไปก็หาว่าผมเป็นขี้ข้าทักษิณดังทั้งที่ผมไม่เคยรู้จักท่านเลย นะผมไม่เคยรู้จักยิ่งลักษณ์ผมไม่เคยเข้าใกล้เลย แล้วผมก็ไม่ใช่คนเสื้อแดงนะผมจะบอกให้ บางคนบอกว่าโอ้ยอาจารย์ติดขวายแดงบอกกูไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย นะกูพูดสิ่งที่เป็นกลาง นะกูเป็นทหาร มันชายแดนตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าบ้านหนองจันบ้านชำราดบ้านเยี่ยหาแล้วต่างๆที่ แอบเปิดด่านกันอยู่กับที่เนี่ยหนองบอนบอไล่ เนี่ย แถวเนี้ยเนี่ย นะที่ฉี่อยู่ทั้งนั้นเลย ถนนพวกนี้เกี่ยวข้องกับกูหมดเลย เขมรแดงที่มันยังไม่เข้ากับ ไอ้ฮุนเซนมันอยู่ตามชายแดนมีเยอะเราไปถามมันดิ ที่มันไม่ชอบไอ้ฮุนเซนเนี่ย นะ เป็นลูกน้องเก่ากูเนี่ย เสรีบางส่วนทหารเสรีบางส่วนที่มันไม่เอากับฮุนเซนเลยเนี่ย นะ บางส่วน เรื่องที่บ้านหนองจานนั้นมันเกิดขึ้นเนี่ย เจ้าหน้าที่เราบ้านเมืองเรามันละเลย ไปโทษใครไม่ได้ ไปโทษใครไม่ได้เลยผมเคยเสนอเคยพูดเคยอะไร จนมีคนที่ใหญ่กับผมมาเหยียบย่ำผม ที่ผมเคยพูดอยู่คลิปหนึ่งว่า ผมรบกับข้าศึกเนี่ยไม่ว่าหน้าไหนไม่เคยกลัว ไม่เคยสน แต่รบกับเจ้านายขอทีเรื่องนี้แหละบ้านน้องจานนี่แหละนะ ผมจะบอกให้ ผมพูดเสนอไปพวกเขาก็ไม่ฟัง นะซ้ำตำหนิใส่ผมเรื่องทหารชั้นระดับนั้นระดับนี้ อันนี้มาพูดในเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่ง ที่ผมลาออกมาผมยื่นใบลาไม่เคยเซ็นให้ผมเลย นะมึงอย่าน้อยใจสิผู้หลักผู้ใหญ่ก็เตือนหาอะไรแบบนี้ นะเตือนสิ่งที่มันผิดผมไม่ยอมผมบอกเลยนะ ถามลูกน้องผมเจ้านายผมทุกคนเนี่ยสิ่งที่อะไรที่มันไม่ถูกต้องกูไม่ยอมใครอ่ะกูอยู่ในหน่วยรบพิเศษเนี่ย ผมไม่ยอมสวนทันทีเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ ไม่ได้พอร้อยผมท่านเสียชีวิตไปแล้ว บอกเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ถูกนะอย่ากระทำแบบนี้นะท่านกล่าวหาผมว่าอ๋อมึงเป็นพวกเขาเลย M16 จี้กระบาลมาแล้ว ลูกน้องของบางคนยังไม่ตายอยู่โน่นแหละ นะ อยู่ อะไรอะ แต่แถวอุดรกาฬสินธุ์เนี่ยถามมันได้เลย บอกกูไม่สนใจอ่ะ ไม่ถูกเคยไม่ถูกมึงจะเป็นใหญ่ยังไงก็ ความถูกต้องต้องมาเสมอเราเป็นทหารเราไม่ใช่โจร อะไรถูกอะไรผิด นะ ถ้าไม่มีความถูกต้องไม่มี อันนั้นไอ้นี่เนี่ยเราก็เป็นโจรสิครับเราไม่ได้เป็น เจ้าหน้าที่บ้านเมืองทำไมอ่ะ สุดท้ายท่านก็ยอม ท่านก็ยอม มีอาจารย์ผมคนหนึ่งผมเรียกแกอาจารย์ แกก็ทบรุ่นเก้าอยู่เนี่ยอยู่ลำพูนเนี่ย แต่แกก็ผมอยู่คนละหมวดผมอยู่หมวด2แกอยู่หมวด ผมอยู่หมวด3แกอยู่หมวด2แกปาดปืนเอาเฮ้ยโตพอ รู้กันเว้ยเราลูกผู้ชาย แล้วมึงยิงแม่งเลยไอ้เหี้ยใหญ่ยังไงก็ช่างนะ มึงทำสิ่งที่มันผิดยอมไม่ได้มันไม่ได้เสียกระทั่งกองทัพ เสียกระทั่งประเทศ นะผมเป็นคนอย่างนี้ไง นะเราทำเพื่อประเทศ เพื่อศักดิ์ศรีประเทศหรือเพื่อ ศักดิ์ศรีกองทัพ บางสิ่งบางอย่างไม่ควรทำ มึงจะเป็นใหญ่ยังไงก็ช่างกูไม่สน อันนี้แหละเคยเกิดขึ้นนะ ก็ทุกวันนี้ มาเปลี่ยนรัฐบาลที่พวกคุณกล่าวหารัฐบาลขายชาติขายแผ่นดินเนี่ย แล้วตอนนี้เป็นยังไง ผมถามคนที่กล่าวหาเขาเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงไม่ได้ท่านสนธิเองเนี่ย นะที่ผม ไม่ค่อยชอบแกเดี๋ยวนี้ผมเริ่มรักแก ป๋าสนธินี่นะ ผมไม่ชอบแกตั้งแต่ปี22เนี่ยแหละเรื่อง เวียดนามจะบุกเข้าไทยเนี่ยที่คนพูดกันในทีวีเนี่ยแหละ2 วันเวียดนามจะบุก เข้ามากินข้าวที่กรุงเทพนี่แหละ คนที่พูดก็ไม่ใช่ใครหรอก นะ ผมโกรธมากเรื่องนี้ เรื่องอื่นผมไม่เคยโกรธแกเรื่องของท่าน คำเดียวเนี่ย สมัยนั้นก็ ท่านน่าจะอยู่หนังสือพิมพ์แนวหน้าและอะไรสักอย่าง กูยิงกันแทบเป็นแทบตายทำไมท่าน พูดอย่างนี้วะ แต่นี่ก็เลยเรื่องนี้ทำไมผมพูดเรื่อง ผมจะย้ำอยู่ทุกคลิปของผมทหารมีไว้ทำไม ทหารมีเพื่ออะไร พวกคุณรู้ไหมว่า ถ้าไม่มีคนบ้าอย่างผมและครูโตไอ้บ้าคนนี้เนี่ย พวกคุณลองคิดอยู่ด้วย ไม่มีทหารพรานรุ่นนั้นรุ่นแรกๆที่ออกมาเนี่ย นะที่พวกคุณเหยียบย่ำทหารพรานทั้งหลายเนี่ย แล้วประเทศเราจะเป็นยังไง ผมไม่ได้ว่าหน่วยอื่นนะหมายถึง คนที่ตายคือทหารพราน นะทหารพราน สุดท้ายพวกท่านทหารพรานเหล่านี้เนี่ยไอ้รุ่นผมเนี่ย ปี2021 22 23 24 25 26ถึง3 32เนี่ยไม่ได้อะไรเลย นะไม่ได้อะไรเลย นะคนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้อะไรเลย มาอนาถาบางคนก็ติดเหล้า ความแค้นความกด ประชดตัวเองว่ากูทำเพื่อชาติมาขนาดนี้เนี่ย กูได้อะไรวะ เรื่องนี้เกิดขึ้น บางคนก็ตายใต้สะพานลอยมั่ง เมาสเปเทละตามไอ้ ท่ารถท่าลา นะก็กองทัพก็ช่วยเหลือไป คนมากมายคนเหล่านี้เนี่ย น้อยใจตัวเองประชดประชดแล้วมันก็เลยเถิดทำอะไรกินไม่ได้ นะ แล้วพวกท่านเคยแงะดูคนเหล่านี้ไหมประเทศนี้เนี่ย สมัยผมรบกันเนี่ยสมัยรุ่นเก่าเนี่ยไอ้รุ่นผมเนี่ยมันไม่มี นะไม่มีที่ความสะดวกช่วยเหลือเหมือนคุณการช่วยเหลือทหารสมัยนี้มันไม่มีเลย บวกกับสมัยนั้นน่ะเขาไม่ค่อยเชื่อถือทหารเท่าไหร่ เพราะมันปี1819เนี่ย การยึดอำนาจเกิดขึ้นเรียกเกี่ยวข้องกับ นักศึกษาอะไรต่างๆเขาก็เกลียดทหาร ผมจะเล่าให้ฟังชีวิตเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมเคยเข้าไปสกลนครแถวภูพานเนี่ย ซื้อเสบียงเขายังชี้หน้าด่าผมว่ามารับใช้รัฐบาลก็ไม่ขายให้กิน นะ ในจังหวัดลำปางเนี่ยมี2อำเภอ นะอำเภอเสริมงามกับอำเภอเมืองปานเมื่อก่อนอำเภอเมืองปานเป็นกินอำเภอ ผมโดนชี้หน้าด่ามาแล้ว นะไอ้มารับใช้รัฐบาลเขาไม่ขายของให้ผมกิน ความเกลียดชัง นะมันไม่เหมือนสมัยนี้เขาไม่เคย รักทหารเลยสมัยก่อนเนี่ย นะความเป็นมาเนี่ย ก็เลย ผมก็เลย เล่าให้ฟังนะ ทุกวันนี้ นะทุกวันนี้มันเปลี่ยนรัฐบาล แต่ผมไม่ได้ว่านะ เหมือนอะไรก็เกิดขึ้นเหมือนอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับ หลายคนที่พูดมาเนี่ย นะผมฟังด็อกเตอร์บางคนหรืออาจารย์บางคนเนี่ย พูดนะ ท่านพูดว่าเฮ้ยภาวะสงครามมึงยังขายอะไรเครื่องยนต์ขายอะไรพวกมึงยัง อันนี้เหมือนกับรัสเซียรบกับหุ้น ยูเครนเนี่ย นะยุโรปก็คว่ำบาตรมึง นะ แล้วประเทศไทย ซัดกันเองมึงยังช่วยเหลือเขาอยู่เลยไม่ความว่าไง นะผมบอกเลยเขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้ไม่ใช่ทุกคน ผู้นำระดับผู้นำมันเนี่ยมันก็ล่อนตอแหล มันกล้าตั้ง ตัวเองเป็นสมเด็จเนี่ย โดยไม่มีชาติตระกูลในเหี้ยอะไรสักอย่างไอ้ฮุนเซนเนี่ย พวกคุณไปคิดเอาเองมันก็ล่อนขนาดไหน ตัวนี้แหละตัวไอ้มือสังหารเลยจะบอกให้ เพราะท่านเขียวสัมพันธ์เนี่ยพูดกับผมกรอกหัวสองหูเลย ท่านเรียกเชิญผมไปคุยในกระต๊อบเล็กๆเนี่ย เขมรแดงป้องกันอยู่ตรงนั้น ท่านคุยกันนะความจริงเนี่ยป๋า โดนไอ้ฮุนเซนมันหลอก นั่นไง นะผมนอนอยู่กับท่านตามม็อก ที่อำเภอบ่อไร่ท่านอยู่ที่นั่น นะดอยบรรทัดเนี่ย เขาบรรทัดเนี่ย ผมนอนอยู่กับท่านท่านกรอกหูทุกวันเลย เฮ้ยหัวหน้ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ท่านเล่าหมดเลย นะ ทำไมผมรู้เรื่องเขมรเยอะเพราะอะไรผมอยู่กับระดับพวกนี้เยอะ จนเขาตั้งขึ้นมาเพื่อปกครองไอ้สามฝ่ายเนี่ย นะ ตั้งขึ้นมาเขารู้ความสามารถ นะ หมายว่าไอ้ประเด็นมันเจอเนี่ยสมัยก่อนก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะเป็นอำเภอเล็กๆมันไม่ได้เป็นจังหวัดแบบสมัยนี้นะ อย่างอำเภออย่างเงี้ย นะศรีโสพลศรีโสพลก็เป็นจังหวัดมานานแล้ว ผมไปมาหมดอ่ะพวกคุณไม่ต้องไปตอแหลผมหรอก นะผมเตือนเนี่ยเรื่องวันก่อนนี่เกิดขึ้นเรื่องไอ้เขมรมาเข้ามาประท้วงอะไรต่ออะไรเนี่ย ผมเลยขอบคุณน้องๆก็แค่ไอ้แก๊สน้ำตานะ แค่ลูกยางนะ ถ้าเป็นอาจารย์โตมึงต้องตายกับฝ่ายนึงอ่ะไอ้เหี้ยคือนะอธิปไตยของไทย โทษใครล่ะต้องโทษ สมัยนั้นอ่ะ สมัยที่ สนามรบเปลี่ยนเป็นสนามการค้าเนี่ยผมบอกให้ผลัก ดันออกไป ถ้าไม่ผลักดันสักวันเนี่ยยังมีปัญหา แล้วก็เปลี่ยนมาไหล ไม่รู้นะเบื้องหลังเขา มีอะไรกันเนี่ยอันนี้ผมไม่กล้าพูดถึง นะ ทำไมไม่ผลักดันคนนี้ออกคนเหล่านี้ออกมันนั่นก็สร้างคาสิโนกัน เหี้ยแหวอะไรกัเกิดขึ้นเนี่ย คนที่รู้จริงอย่างพวกผมเนี่ยเขาไม่กล้าเชิญไปหรอก เดี๋ยวเปิดเผยเดินเปิดแผลสะเก็ดแผลที่กำลังจะแห้งเป็นสะเก็ดขึ้นมาเดี๋ยวเลือดจะออก เขาไม่กล้า คนที่รู้จริงเนี่ยคนที่ทำงานจริงๆเนี่ย ไม่ว่าเขาต้องงอกเขาดินเขาอินทรีย์เขาเหวหาเลยกูไปหมดอะ บ้านพันเสือกูปะทะกัน10 กว่าครั้ง นั่นก็จะบอกให้ ก็เลยสิ่งที่ ผมพูดได้ตรงๆเนี่ยนะ ไม่มีใครรู้ดีเท่าทหารพรานรุ่น แรกๆปี22 2122หรอก นะไอ้พวกนาวิกโยธิน ที่มันอยู่จัตราดจันทบุรีมันก็รู้ดี ไอ้รุ่นนั้นน่ะรุ่นน้องๆเนี่ยรุ่นหลังๆมันไม่ค่อยรู้หรอก เกิดอะไรขึ้นสมัยนั้น นะศูนย์อพยพเป็นยังไงอะไรยังไงมันต้องรับผิดชอบยังไงเนี่ย ทุกวันนี้มีปัญหาแล้วทำไมพวกคุณ นะ ไม่กั้นรั้ว กั้นรั้วบ้านตัวเองได้ทำไมกั้นรั้วชายแดนไม่ได้วะ กั้นรั้วระวังรถหนาม ขยับยิงแม่งเลยถือว่า นะรับอธิปไตย มันก็จบแค่นั้นนะไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องให้มัน ออกข่าวโยโย่ทุกวันนี้นะ คอมเมนต์เนี่ยพวกคุณตามไม่ทันหรอกมันก็ล่อนคุณไปอย่างนี้คุณไป1 9ไป2 9ไป2ไป3หน่อย มันไล่ลอดมันเรียกว่าประเภทปลาไหลสายสเก็ตอ่ะ พวกนี้มันเป็นจำครูโตไว้เลยเพราะครูโตเคยอยู่มาเต็มเต็มกับ6 ปีเนี่ยเคยปกครองมันเนี่ย ไม่ใช่ละปี21 22 23นะมันไม่ใช่นะ หลังจาก ครูโตกลับจากไอ้ สงครามระหว่างไทยกับลาวครูโตไม่อยู่ที่นั่นเลย ไม่ว่าเกี่ยวข้องกับคลังอาวุธส่งอะไรต่ออะไรไม่ว่าไซ1ถึงไซ12เนี่ยครูโตไปแทบจะทุกวันแทบจะไม่ได้กินข้าวเลย ส่งแล้วก็ตรวจงานพวกนี้บางครั้งก็ เราวางแผนจะตีเวียดนามยังไงเนี่ยอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย นะ ไปด้วยตัวเอง นะ บางทีหัวหน้าของบางคนเนี่ยอยู่แถวอลองเวงไงไอ้เหี้ยไอ้เนพลเสือดำมันเป็นใครวะ นะอย่าถามเลย บางคนก็บอกเนาะไอ้ใน10ที่มันจบรุ่นแรกของไอ้ ศูนย์ข่าวพิเศษอะ เรียกไอ้รุ่น500บอกหัวหน้าโตนะครับหัวหน้า เฮ้ยไอ้โตมันเป็นนายพลได้ยังไงวะ ผมรู้ครับแกผมเจอแกมาแล้วแกหัวหน้าโตครับเขาตั้งมาเป็นนายพล3ฝ่าย แกก็ไม่เชื่อ แกก็นัด ให้เขมรแดง หามาคุยกับผมหน่อยสิ แกมาเจออ๋อมึงเหรอ ครับ โอเคเว้ยชื่อเสียงมันกระจรเรียกเกิน นี่แหละเรื่องชายแดนเนี่ย ผมพูดแล้วพูดเอกพูดแล้วพูดพูดจะเมื่อยปากมาแล้ว นะ ไม่มีใครฟังผมเลย คุณต้องกั้นรั้ว กั้นรั้วไปเลย แนวเป็นที่ราบนะผมบอกไงบนดอยก็แล้วแต่พิจารณา บนดอยถ้ามันขึ้นมาทางเขมรเป็นหน้าผา มันไม่ได้ขึ้นราบอย่างบ้านเรา นะเพราะผมไปหมดอะทุกดอยผมเดินมาหมดอะนะมันต้องไต่หน้าผาขึ้นมา มันไม่ง่าย จากบ้านเราขึ้นไป เรื่อยๆ อันนี้คือความจริง ผมนอนมาทุกที่ ยิงกันทุกที่ ลูกน้องผมยังไม่ตายเลยมีหลายคนที่ลุงเหลืออยู่ อายุมากน้อยกว่าผมด้วยบางคนทำงานยังไม่เกษียณเลย ไปถามมันนี่ ไอ้โคโตมันพูด มั่วเปล่าวะลองไปถามมันนี่ นะนั่นแหละ ของจริง นะมีทหารพรานคนเดียวในประเทศนี้ มีความสามารถปกครองคนเนี่ยเชื่อกระทั่งกองร้อยเนี่ย ไม่ได้ยกย่องตัวเองนะ ถามลูกน้องผมได้เลย หมวดพูดครับ ผอ.ร้อยพูดครับถ้าหัวหน้าโต๊ะออกนะ ผมทำอะไรก็เงียบ นี่แหละ คนเราเนี่ยใช้งานใช้ประโยชน์ ให้มันถูกต้องด้านงาน นี่แหละทำไม ในหนังสือผมก็มีคนเขียนว่า ลาออกมาแล้วปี <coughs> 35เพราะอะไรเพราะเรื่องนี้ ไอโนแพมนี่แหละครับ นะทุกวันนี้ ผมรู้สึกว่าเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยรถ ไม่ค่อยติดนะ ค้าขายก็มองหน้ากันเอง นะผมก็แปลกประเทศนี้ นะ นายกที่คือไม่เคยทำอะไรเลย ผิดจริยธรรม นะ นายกที่มีปัญหามากมายรอบตัวเป็นนายกได้ประเทศนี้เอาอย่างนี้ใช่ไหม นะ ผมเนี่ย เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะพูดการเมืองไปทุกวันแล้ว ผมเห็นแล้วมันทุเรศ นะครับทุกวันเนี่ยปัญหาเนี่ย ถ้าพวกคุณไม่แก้ไข คุณจะเปิดด่านจะคิดว่าจะเปิดด่านผมเข้าใจชาวบ้านตามชายแดน มันลำบาก ถ้าไม่เด็ดขาดถ้าเคลียร์ก็ไม่จบ พวกคุณคิดอยู่ในเปิดด่านเนี่ยมันเป็นยังไง นะผมเข้าใจตราดจันทบุรี นะแถวสระแก้วเนี่ยไม่มีลูกจ้างเขมรมันก็ลำบาก อันนี้ผมเข้าใจ และจะทำยังไง เราจะโทษประชาชนเขมรหรือก็ยังไม่ได้ เพราะผู้นำมันเหี้ยขนาดนี้เราจะทำยังไง เราจะแก้ปัญหายังไง ไม่ใช่ว่าตอนที่สงครามผมพูดโน้นไม่รู้กี่ปีก่อนนะในคลิปผมเนี่ย ไอ้คุณเซนมันเชื่อใจไม่ได้ นั่นแหละสันดานมันแหละ นะครับ สุดท้ายนี้ ฝากถาม พรรคประชาชนและพรรคส้มหน่อย แล้วเป็นยังไงตอนนี้ เรื่องเขากระโดงเรื่องหัวสว มันไปถึงไหนแล้ว มึงจะโทษใครต้องโทษตัวเอง อย่างเงี้ยมึงประกาศมึงจะเป็นนายกไอ้บ้า ความคิดมึงแค่นี้นะ อย่าเลยน้อง ไปศึกษามึงก็มีละ นะมึงไปหาความรู้เยอะๆ นะเชื่อกูแล้ว กูในรุ่นพ่อมึง ผมต้องหาความรู้ใส่ตัวเยอะๆให้ฐานเขา นะแล้ว ว่างๆก็เช็คเรตติ้งตัวเองมั่งนะ การกระถามตัวเองนะ ที่มึงบอกว่าแลนสไลด์แลนสไลด์เนี่ย เดี๋ยวนี้มันไม่สไลด์อย่างที่มึงคิดแล้ว โอเคนะ ตอนนี้ คุณโตขอกดไลค์และกดแชร์และกดติดตาม ทหารรบที่ไหนก็ชนะ ทหารไทย ชื่อเสียงก้องไปทั่วโลกไม่ว่าใน สงครามเกาหลีสงครามโลกสงครามในเวียดนาม ทุกที่แหละทหารไทยมีชื่อเสียง ไม่ว่าน้องๆรุ่นหลังไปตีมอตามออะไรเนี่ย ไปสร้าง ความดีมาให้ประเทศไทย เนี่ยไม่ว่าแถวอเมริกา นั่นแหละคือทหารไทย มึงจำไว้เลยพิธา ประเทศไทยอยู่ได้ความชื่อเสียงของทหารไทยเรานี่แหละ ขอขอบคุณ นะโปรด แก้ไข ในพรรคตัวเองด้วยนะ ครูโตฝากถึงพรรคส้ม อย่าเชื่อคนง่าย อย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่พูดจะเป็นศัตรูกับตัวเอง อย่าคิดว่าคนที่พูดดีจะเป็นคนดีดีกับตัวเอง จำครูโตไว้เลย นะ โอเคครับสวัสดีครับ